สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้ฤกษ์ดีส่งมอบรถอีกหนึ่งคันครับ สำหรับคันนี้ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ต้องขอขอบคุณ ลูกค้าจากอำเภอน้ำพองนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ กับทีมงานของณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถเทรลเลอร์ สิบล้อเทรลเลอร์ ล็อกกี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ เอฟ วี เอ็ม นะครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ ทางทีมงานก็เช็ครถให้ลูกค้าพร้อมใช้นะครับสำหรับท่านที่สนใจ ที่จะดูรถนะครับ ที่ร้านเรายังมีให้เลือกชมอีกมากมายหลายรายการนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม หรือว่า ลูกค้าจะเข้าชม รถ ทางเพจ Facebook ณรงค์ซื้อขายรถมือสองได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ อีกช่องทางก็เป็นเว็บไซต์ส่วนตัว ณรงค์ ซื้อขายรถมือสองนะครับ เป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ณรงค์ทูทรัค ดอท คอม นะครับ หรือจะเป็นช่องทาง YouTube ณรงค์ซื้อขายรถมือสองก็ได้นะครับผม เรามีรถให้ลูกค้าเลือกชมหลายรายการนะครับ ขอให้ลูกค้า เดินทางปลอดภัย ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับผม ขอให้ลูกค้าโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆ ครับผม สวัสดีครับ